ไม่เงินเดือนแต่
สวัสดีครับ FC เสือหาญอีสานใต้หนูมานี่นี่ลูกมานี่เข้ากล้องเร็วเห็นกล้องป่ะน่ะ
ถังหนึ่งว่างั้น ได้เดือนละ600
เร็ว มาช่วยตาตัดผมหน่อยเร็วลูกเร็ว เร็วมาตาตัดผมให้ทวดหน่อยนะ โอ้ทวดตัดผมนี่ทวดตัดผมเดี๋ยวตาจะตัดผมให้ทวดเนาะ
อันเท่าไหร่เนี่ยยาวๆอย่างเงี้ย
หลายร้อยอยู่
ให้ต้นมันต้องเตี้ยๆสินะทำการบ้าน
โควิดก็กลัว แม่ก็ห่วง ทำยังไงได้ ยังไงก็ต้องตัด
เมินไปเลย
ตัดยาวไวมากเลยผมแม่เขาเนี่ย ช่างประจำตัวครับช่างประจำตัว
เมื่อก่อนหนูก็ตัดให้เนาะ
โควิดก็กลัว แม่ก็ห่วง
อะไรเลย
ไปนั่งลงไปผมเข้าตาลูก
แล้วถอดรองเท้ามา
เดี๋ยวตาตัดผมเสร็จแล้วค่อยมาดูเนาะ
ไม่ต้องไปดูตาหาตัด ไม่ด้วย เดี๋ยวถือได้แน่
เอาทรงสะบัดบ๊อบเลยเนาะแม่เนาะ
แล้ว
บรรยากาศดีครับ บรรยากาศเย็นๆฝนตกปล่อยๆ
ทำไม
บรรยากาศแบบนี้ หรือทำอะไรนอนก็เบื่อ
แม่นอนอยู่บ้าน รู้จะออกไปหาทำอะไรกัน นอนก็ตัวตรงเลย
อากาศอย่างนี้ออกหาหน่อไม้
เยอะๆมาแล้วก็ว่าอะไร
ต้มแล้วกินแล้วเรียบร้อย พอดีไก่ต้มใส่ไก่พอดี
ต้มแป๊บเดียวไม่ขมหรอก
ไม่ขมไม่ขม
มันไม่ขมเท่าไหร่หรอกหน่อไม้นี่หน่อไม้ลวกนะขม
หวาน
หน่อไม้ต้มไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ต้มแป๊บเดียวหน่อไม้ต้ม
ทำการกินใส่
หน่อไม้ลวกขม ขนาด น้ำสองน้ำมันขมอยู่นะ
เลยนะ
น้ำอยู่สองน้ำ
คุณก็พ่อ
สองการกินไม่ช่วย
โควิดก็เยอะรอบด้านไปหมดโอ้ย
ไม่เคยกินด้วย
ไปไหนมาไหนลำบาก
ผมแม่ผม
โอ้ต้มมะระมันจะกินไหมเนี่ย
ใบกะเพรา
กูไม่กินอ่ะต้มมะระมันจะกินไม่กิน ยาวแกงส้มหนูไปทิ้งอย่างนั้นมันเปื่อย จะไปกินมันไม่ไหวเที่ยวไว้ด้วย
แม่ก็ห่วง โควิดก็กลัว แม่บอกมาตัดผมให้หน่อย
ทำไมชอบแปลกเป็นทุกอย่าง
ผมยาวไวมากเลย ตัดไปมานี่เอง
หมดแล้วถูกหวยบ่อยค่ะ
ไม่ถูก
ถูกไหม
เงียบกริบ
หมดแล้วอีกกี่หมดนี่ก็เกี่ยว
รีบกัน
เงียบกริบเว้นน้ำมั่งถูกบ่อยนักไม่ดี
ถ้าไม่เว้นเดี๋ยวคนก็จะมาว่า
วันนี้อาจารย์ก้าวให้มาแล้ว อาจารย์ก้าวแห่งบ้านแดง พูดย้ำอยู่นั่นแหละ85 85 58 85 58อยู่นั่นนะ
ไม่ได้ไปเลย
เลข5885เข้าหมด
แต่ไม่มันลำบากเอาเลย ทำไมสั่งให้เลย
แม่ก้มนะ
ไปสั่งอะไรเลย
ไม่บทอะไรสั่งแล้วเนาะอ๋อบทเตี้ยเนอะไม่มีไงไงมั้งก็มีแต่
แบบไม่มี
แม่บอกว่าเอาให้สั้นเลยลูก
อ๋อหนูสั่งตั้งตัว
เดี๋ยวตัดรองทรงให้เรา ผมคนแก่ครับ
บอกหน้ารถไอ้โอ๋หน้ารถไอ้เก๋25ไปเลย
ยาวไวมากเลยผมแม่นะ
นี่ ก็สั่ง
โล่งแล้วทีเนี้ย
58 63ไอ้53 52ไม่ได้52ไม่ใช่52 53 85 58 ใบ ไม่ได้
เช้าก่อน
เก๋ได้ไหมที่พ่นแอลกอฮอล์
เดี๋ยวยังของยังมาไม่ถึง
นะ ต้องใช้แล้วไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
หนูก็สั่งมาเติมเหมือนกัน
ต้องใช้ต้องใช้
เยอะแยะไปหมดขึ้นเพิ่ม
เก็บไว้ผม
ดูหรือเปล่า ยัง
คุณแม่แกชอบผมสั้นๆ สะบัดบ๊อบเลย
มาน่าจะไม่มี
เป็นหา
โอ้
เอาเลยเอา
ช่างประจำตัวคุณแม่ โควิดก็กลัวแม่ก็ห่วง
อย่าผมตก
ตัดผมป้าโอ
ช่างประจำเป็น
เข้าบ้านเปล่าไปเดินไปทางนี้เนี่ยเดินมาทางเนี้ย
เอาละคุณแม่เสร็จเรียบร้อย
ไปดีไปหาพ่อดิไป เดี๋ยวแม่ตัดเล็บเสร็จก่อนไป
เอาละสั้นแล้วทีเนี้ย ดูดิครับพี่น้อง
หล่อไหมเดีย
รอไหมค่อยๆลุกนะ ค่อยๆลุก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ค่อยๆ ปั่นเปลี่ยนเสื้อออก เปลี่ยนผ้าออกก็ค่อยเดินนะ
นั่งก่อน
หนูนั่งรถนั่งรถ นั่งลง
ไม่กลัวเพราะอะไรหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อ
สั้นแล้วผม
เป็นหมอ เลยเคยไปอยู่แล้วระยอง หมอทุกคน แต่จำไม่ได้แล้วคือ ถ้ามี
ผมแม่ยาวไว
เดี๋ยวจะเลยสื่อตัวเอง ช่วยเหลืออยู่นะลูก
เขาย่างบ้านอ่ะ
ร้อน
ตัดผมไปอวดแม่มึงหน่อย นะ หัวที่สอง
เขาใช้ว่าพอมันร้อนให้เอาน้ำใส่ในหัว อยู่ในบ้าน ผมไม่ดีนะ ไม่โล่งแล้ว
หลานชาย
เมื่อก่อนแม่เป็นไอ้นั่นนะ เลือดท้องอะไรท้องนั่นน่ะมาใหม่
เด็กกำพร้าแม่ครับ
ๆก็ไปอยู่กับหมอ กรุงเทพมารักษา
แม่มาบอก
เขาบอกว่ายายน่ะตายแล้วนะยายรองอ่ะ
หมอมันอยู่ใครก็อยู่มั้ง
เหลือแต่กวนอิม
ค่าตัดผมหัวนี้500เด้อบอกแม่เด้อ
เหลือแต่แม่กวนอิมรุ่นน้องตายแล้วเขาว่า แม่ก็ชื่อกวนอิม สีเขา ทองทำอะไรสีมันเรื่อยๆมันก็ทอง
หน้าขึ้นหน่อย
หนังสือก็ไม่ได้เรียนนะยายอะรู้เปล่ายังอ่านหนังสือออก
เมื่อวานนี่ ไปซื้อเลย
เรียนคนโต
ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแต่ป้า
เรียนเท่าไหร่ก็ไม่ได้เรียนเรียนคนโต
แต่มันก็ซื้อ 5 บาท เขาก็จับ
เลิกเรียน
หัวไชเท้า
โควิดก็กลัว แม่ก็ห่วงลูกหลานก็ห่วง ผมยาวแล้วไม่อยากไปตัดที่ไหน ตัดให้นะครับข้างๆบ้าน
วัดปากสร้อยวัดอะไรก็อะไรนะจำไม่ได้
ดีกว่าไปตัดข้างนอกครับ อันตรายโควิดเยอะ ใครจะตัดนะครับโทรมา ทั่วประเทศไทย ไปไม่ได้ก็ไม่ไป บรรยากาศดีครับฝนตก แม่มาบอกค่าตัดผม500นะ ค่าตัดผม500แม่ว่าสัน ตัดง่ายพอไปตึง
อ้าวแมวแม่เหรอ
ติดหู
อ๋อ
มาตั้งแต่นานแล้ว
ก็ไม่เรียนตอยหกไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ออกบ้าน เด็กๆนะไม่ได้ออก
เรียนไปเรียนอยู่ตลาดนะ
มันตกหนักไปเรื่อยเว้ยเฮ้ย ฝน
เมื่อก่อนเป็นช่างตัดผม แก่ ตัดสวยเลย
อันนี้คุณหลานครับคุณหลาน
สงสัยจะได้พึ่งพ่อมันแล้วมั้งเนี่ยผมจะหายไหมเนี่ย มันเที่ยว
นักเรียนม.1
มันแย่แล้วอีก2 ปี
โอเคแล้วลูกเอ้ย
เข้าปีไป
เดี๋ยวเล็มข้างหน้าหน่อย ข้างหน้านิด
ใหญ่ลูก ลูกที่ ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นลูกยายหมายเลย ไอโอมอ่ะขนาดไหนอ่ะ
ใหญ่
ต้นใหญ่มากกว่ามัน นะใหญ่กว่าใครพูดเลย สูงกว่าแล้วนะกว่า มองอะไรมันก็มองมันก็เตี้ยกว่าต้นต้นสูงกว่า
ม.1 ยังขนาดนี้อ่ะเนาะ โอเคลูกไปอาบน้ำ หัวที่สองจบไปแล้วครับ ผ้าเช็ดออกไป
ขอบคุณครับ
ครับ ละเอา ดีกว่าไปตัดร้านอยู่
เอาวางไว้ตรงถุงข้าว วางไว้ตรงนั้นนะข้างกระสอบข้าวสารอ่ะ
นี่เป็นไงครับโอ้ตัดแล้ว
บนถังเอ้บนกระสอบเอ้บนกระสอบข้าวอ่ะ
เท่มากเลย นี่ครับคุณแม่นี่พี่สาว มีแต่พี่สาวครับวันนี้
เย็นดี
บรรยากาศฝนตกลินๆนะครับ
ไม่หลับ
คุณแม่บอกเย็นดีตัดผมแล้ว โควิดก็กลัวแม่ก็ห่วงลูกหลานก็ห่วงครับไม่รู้จะไปไหน ตัดผมให้ลูกๆหลานๆให้คุณแม่นะครับโควิดก็เยอะ อยู่กับบ้าน ดูสิครับบรรยากาศฝนตกลินๆ ครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย